สวัสดีครับ เช่นเคยครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันนะ วันนี้จะมาทำผักกาดหอม ผัดกุ้ง มาดูกัน ก่อนอื่นเลยใส่น้ำลงไปก่อนรอให้เดือด พอเดือดแล้วผมก็จะโขลก กระเทียมสดนะครับ หอมแดง กระชาย ใบมะกรูดแล้วก็เม็ดพริกไทยสดแล้วก็พริก แต่ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ใส่แค่กระเทียมกับหอมแดงก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมชอบทานแบบนี้ผมเลยต้องทำแบบนี้เนาะ พอหอมแล้วก็จะใส่กุ้งลงไปเอาลงไปผัดให้พอสุกก่อน นะครับ พอกุ้งสุกแล้วผมก็จะใส่ผักกาดหอมลงไปล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เอาหั่น ก็ผัดให้เข้ากัน ใส่ซอสหอยนางรมลงไปครับ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึง สุดท้ายผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้า สีแดงลงไปนะครับ มันจะประมาณนี้ครับเพราะผักกาดหอมเวลาผัดแล้วมันจะ ยุบเหลืออยู่ที่เดียว โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ